ในช่วงนี้เชิญรับชมความฮาจากฉ่อยเดอะซีรีส์ทาสรัก
คุณหนูเป็นยังไงบ้างคะไปอยู่เมืองนอกเมืองนานี่จำช้อยได้หรือเปล่าคะ
ทำไมพ่อแม่ส่งตัวเงินตัวทองมารับล่ะเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะคุณหนูค่ะหนูไม่มีเกล็ดค่ะ
อ๋อโอ้นี่
ช้อยเองค่ะ
ช้อย
ช้อยค่ะคุณหนู
อุ้ยไม่เจอกันแต่นานเลยเนี่ย
ไม่เจอกันนานหลายปีคุณหนูสบายดีนะคะ
สบายดีจ้ะช้อยอืม
อืมคุณหนูเนื้อตัวหอมเหมือนเดิมนะคะ
เหม็นเหมือนเดิมเลยจ้ะช้อย
อ๋ออ๋อพอดีช้อยทำงานบ้านนะคะเหงื่อเนื้อ้เนื้อตัวจะเหม็นนิดนึงค่ะ
โอ ไม่เป็นไรเข้าใจเลยช้อยเอ๊ะบ้านเนี่ยไม่ได้อยู่ตั้งนานแล้วทุกอย่างนี่ก็ดูเหมือนเดิมเลยนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ เหมือนเดิมค่ะ
แต่ ทำไมเอารูปคนนี้มาตั้งเนี่ย
เอานี่รูปคุณทวดไงคะ
ใช่เหรอ
รูปคุณทวดค่ะ
รูปคุณทวด
ใช่แล้วค่ะ
แล้ว ทำไมปล่อยให้ดูฝุ่นเกาะเกอะกรังแบบนี้
โอ้อีอีอีฉันอีช้อยขอโทษด้วยนะคะคือว่าอีช้อยมัวแต่รีบกวาดบ้านถูบ้านกวาดแต่ต้อนรับนั่นแหละค่ะก็เลยไม่ได้ทำความสะอาดรูปนะคะเดี๋ยวอีฉันขอทำความสะอาดก่อนนะคะ
โอ้ เออเออเต็มที่เลยนะ
ได้ค่ะได้ค่ะโอ้ยฝุ่นมันเยอะค่ะช่วงเนี้ย
เออเออให้สะอาดเลยนะเออเอออย่างนั้นอ่ะ
โอ้ย
ต้องซอกจมูกไว้ตรงซอกจมูกนะ
อ๋อซอกจมูกด้วยเหรอคะ
เอออืม เสียงอะไรอ่ะ
ฝุ่นมันเยอะไอ้ทีไม่คุณชายจามเลยเหรอคะน่ะ
โอ้
เดี๋ยวอีฉันจะทำความสะอาดก่อนนะคะ โอ้ย
นะอย่างนี้มันต้องให้สะอาด ทุก มุมเลย
พอแล้วมั้ง สนุกเนี่ยนะ
เออ
โอ้ โอเคหรือยังคะ
โอ้โหนะต้องพูด
ไปตรงนู้นดีกว่าค่ะ
โอเค
เอ๊ะคุณหนูขาแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไหว้ธรรมดานี่มันจะยังไงอยู่จุดธูปไหว้ท่านสักหน่อยเผื่อท่านจะได้รู้
บอกกล่าวเขาหน่อย
เดี๋ยวอีฉันจะเอาธูปมาให้นะคะ
อ๋อได้เลย
ได้ได้ค่ะได้ค่ะแป๊บหนึ่งค่ะ
อ้าวแล้วที่เสียบอยู่ไม่ใช่ธูปหรือ เอ๊ะยังไงอ๋อ <laughs> มันต้องเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ หนู คุณหนูต้องไหว้หมดนี่เลยนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเคยไหว้ทีละดอกแล้วคุณท่านมาเข้าฝันค่ะ
โอ้
บอกว่ากลิ่นธูปไปไม่ถึงท่านท่านก็เลยไม่รู้
มันต้องให้กลิ่นแรงๆใช่ไหม
เอ้ามันต้องไหว้กลิ่นแรงๆสิคะเหมือนเราไหว้พระไหว้เจ้าครับบอกว่าธูปเนี่ยเป็นสื่อกลางที่ดีที่สุด
โอ้
นี่แหละค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะใครพูดอะไรวะ ใช่สิคะคุณหนูมันจะไม่ใช่ยังไงล่ะคะ
คุณหนูไปเรียนเมืองนอกมานานน่ะต้องต้องทำยังไงนะจำไม่ได้แล้วเนี่ยช้อย
นี่นี่แหละค่ะทำอย่างนี้แหละค่ะนี่เดี๋ยวคุณหนูดูนะคะ
ใกล้ไป
อะไรนะคะ
ใกล้ไป
อ๋อเอาเอาใกล้ๆไว้ ได้ค่ะ คุณหนูขา
จ้ะ
อ่ะคุณหนูไหว้เลยค่ะกำอย่างนี้เลยค่ะ
อ่าฮะ
แล้วไหว้คุณท่านหน่อยนะคะ
ไหว้คุณท่านเลยนะ
ใช่ค่ะ
อ่าสงสารเจ้าคุณทวด เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
คุณทวดจะเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า ซะก่อน
อ่าเอาวันนี้เลยค่ะ
เอามาไว้ข้างนอกแล้วกัน
อ่าคุณคุณหนูปักเลยค่ะ
เนาะ อ่า
ค่ะ
โอ้ยลงไปทั้งหมดเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้ลูกเขาสามมิตินะลูกเจ้าคุณทวดขยับได้ด้วย
ขยับได้เลยค่ะคุณหนูสบายดีไหมคะ
โอ้ สบายดี
อีฉันนี่คิดถึงคิดถึงคุณหนูนะคะ
โอ้ยชอยเอ้ย
ไม่คิดว่าคุณหนูจะไปนานขนาดนี้ถ้ารู้ว่าคุณหนูไปนานขนาดนี้เนี่ยอีช้อยไปด้วยแล้วค่ะ
โอ้ยก็ไม่บอกว่าไป
เอ่อช้อยคุยนานไปควันเข้าตาแล้ว
คนที่ ผมรักนะครับพ่อ ไม่ใช่คนอื่นคนไกลครับ
อุ้ยตาย
เขาอยู่แถวนี้แหละครับ
นั่นไงคุณหนู เป็นคุณหนูแน่นอนค่ะคุณดูจากดูแล้วเพราะว่าดูแล้วคุณชายเนี่ยน่าอาจจะชอบอย่างคุณหนูนี่แหละค่ะ
เพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ
บอกมาเลยดีกว่าลูก
ผมจะสารภาพ กับคุณแม่คุณพ่อเดี๋ยวนี้เลยนะครับว่า
มด เดี๋ยวนี่มดมดกัดหรือว่าอะไรสักอย่าง
เออลูก
ตื่นเต้นเขาจะแนะนำไงคะคุณแม่
อ๋อตื่นแต่อ่า
คนที่ เป็นเจ้าของหัวใจของผมก็คือ
บอกบอกตัวย่อได้ไหมคะ
ตัวย่ออักษร ออ่าง
ออ่าง
อ๋ออ่างแหววข้างบ้านป่ะวะ
แหววชื่อออ่างตรงไหนเนี่ย
หยด ท้องหยดท้องหยดก็มีออ่างทอองอ
นี่เดี๋ยวก่อนถ้าเอาออ่างตัวนี้มาใช้นะงั้น
ช้อย ช้อยก็มี ช้อยก็มีอ่างวะ
ว่าจะเป็นเราอีกแล้วเนี่ย
ช้อยก็มีออ่างนะลูก
รู้จะเป็นเรา
พูดดีๆลูก
เพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งกัน
เออ
จำเป็นจะต้องเฉลยแล้วล่ะครับ
ค่ะ
คนคนนั้นก็คือ แม่อุ่นครับ
ฮะ
เฮ้ย แม่อุ่นจ๊ะ
เป็นอะไร
นางเอกนางเอก
อย่าถีบแรง อย่าถีบแรงจ้ะคุณ
เป็นอะไร
โอ้โห
พ่อ
ฮะ
เสียทีมตั้ง
โอ้ถีบตั้งเสียนางเอก
นี่ค่ะกับข้าวกับปลาเตรียมมาแล้วนะคะ เชิญทานได้เลยค่ะ
โอ้ย อืม
เป็นไงคะกับข้าวในอุ่นมันทำสุดฝีมือเลยนะคะ
อุ้ยตายแล้วคุณแม่ค่ะ
อะไรอะตัวอะไรอะ คุณหญิงคะ
ของเอง
อะไรนะ
ของเอง
เอาทำไมตกใจเขาก็จะรู้
โอ้อุ้ยตายแล้วโอ้โอ้ตายแล้วอยู่ นี่
ทำไมแม่อุ่นทำอย่างนี้ล่ะคะ
แมลงสาบอยู่ในโอ้
ทำไม
ยสกปรกตายแล้ว
สกปรกโสโครกกะแล้วต้องเป็นคนแบบนี้ผมเป็นคนสกปรกไงคุณท่านกินของสกปรกมาเท่าไหร่แล้ว
นี่ไง ใช่
ไม่ได้จากบ้านแล้วก็บุญนักหนาแล้วเรือนหลังนี้กูคงจะอยู่ไม่ได้แล้วแหละชีวิตมึงเนี่ยต้องมาอยู่นู่น
เดี๋ยวเอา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 ชุดไปใส่อะ
เดี๋ยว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 นี่มีอะไรกันเนี่ยฮะเอะอะโวยวาย
ทำไมแม่อุ่นทำอย่างนี้ล่ะคะ
ไป
รังเกียจทองหยดก็ไม่บอกดูสิเอาแมงสาบใส่ข้าวมาหรือว่า อาจจะเป็นแมงสาบที่ทำของมากินแล้วคุณชายหลงรักก็ไม่รู้อะ
อ่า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 ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอางี้นางอุ่น ถ้าเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้นะแกยกสำรับไปเก็บแล้วไปทำกับข้าวให้คุณกล้าเขาใหม่
ไปทำใหม่เลย
อีฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ
ไป ไม่เป็นไร
ทำใหม่เลย
ควรเลยควรหวนหาย
เอาอย่างนี้ดีกว่า
จะให้โอย
ไปได้แล้วไปเลย
เบาๆพ่อ
ไปได้แล้ว
เบา
ไป
เฮ้ย เป็นนางเอก
รู้แล้วเป็นนางเอกก็ไม่ต้องร้อง
นั่งเก้าอี้อยู่นี่นั่งเลย
ทำโทษ
นั่งนั่ง
แกกล้าทำกับฉันเหรอ
นั่งไง
ไม่ใช่นั่งอย่างนี้สิ
อ่ะ
นั่งมาดี
เดี๋ยวจะเครียด
จะเครียดนะ
ๆมันไม่นั่งอย่างนี้จะเครียดยังไงอะ
นั่งไง
ดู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  ไม่ได้เป็นเลยมึงนี่โง่สันดานจริงๆเลย
รู้เรื่องรู้ราว ดูนี่
แบบนี้
เออ
นางช้อยนางช้อยเครียดมัน
นี่
เขานั่งงี้นะเขาจะได้เครียดอย่างนี้เนี่ยดูนี่ดู
เออเนี่ยเออช้อยเครียดเออ
นี่นี่
เอออย่างงี้
นี่ แบบนี้
เออ
ไปคุณหนูถอยคุณหนูไป
ไป ก็ไปยืนตรงนู้นดิ
เห็นยังมึงเห็นยัง
ไม่เห็นไม่เห็น
นี่ อุ่น ฉันเครียดจนฉันปวดไม้ปวดมือหมดแล้วนะ
เป็นไงแกล้งเขาใช่ไหมเนี่ยเล่นปวดแขนใช่ไหม
ตีมาดู
นี่เร็วจริงๆเลย
ตีให้มาดูนี่มึงคอยดูมันนะตีให้มาดู
ดู
นี่ดูนี่ดู
คอยดู
นี่ดูสิดูสิ
ดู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 ไปแล้ว
ดูนี่ดูหน่อยทำเป็นตาแดง
ได้
ตี
ยุงกัดตรงไหน
ตรงนี้ค่ะ
เมื่อกี้ช่วยปัดใหญ่เลย
โอ้
เนี่ย
อุ่น
โอ้นี่ยุงกัด
ขา
ยุงกัดนะเก้าอี้
แดง
ค่ะ
นี่เอามาทำไมเอามาทำอะไร
อ๋ออีอีฉันมาซ้อมเต้นกันค่ะ
ซ้อมเต้นเต้น
ใช่ค่ะ
เก้าอี้นี่มาซ้อมเต้น
ซ้อมเต้นค่ะ
เต้นยังไงเต้นให้ดูดิ
จริงไงค่ะ สองคนค่ะ
กับใคร
คุณหนูค่ะ
ไหนลองนี่
หนูเต้นดูสิคะ คุณหนูเลยค่ะจริงจริงแต่จริงจริงแต่จริงจริงแต่จริงจริงเห็นป่ะเนี่ยคุณหนูเต้นจนหลังแดงหมดแล้วค่ะ
เต้นหลังแดง
ใช่ค่ะคือเอาเขาหลังถูเก้าอี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เต้นกับเขาด้วยเหรอ
ไม่ได้เต้นไม่ได้เต้นค่ะ
ฮะ
ไม่ได้เต้นค่ะ
ถามจริงๆว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็
ในบ้านเรามันเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไม
เนี่ย
น้องอุ่น
สัญชาติไพร่
ใช่
เนี่ยดูสินิสัยอย่างมันมันโดนพวกเราแกล้งค่ะดูสิ
อ้าว
ดูมันนะดูนิสัยมันนะ
โดนใครแกล้งนะ
โดนพวกเราลุมตีมันค่ะ
พวกเรา
คุณพี่
ตีเหรอฮะเขาทำอะไรผิด
มันไม่ยอมให้เราแกล้ง
เออมันไม่มันขัดขืนเวลาเราจะตี
ไม่ยอมให้ ขัด ขัดขืน
เอาอะไรตีเมียทำไมเนี่ย
ก็ทำไมอ่ะถ้าไม่ชอบเขาไม่ดี
เอ้า
ฉันน่ะเป็นห่วงเธอตลอดฉันคิดอยู่แล้วว่าเธอ
นี่แหละ ตัวดีละอีนางช้อยนางอุ่นพูดความจริงมาสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น เล่าความจริงมาทั้งหมด
หนู
หนูเกิด
เนี่ยค่ะแบบมันแบบนี้ค่ะ
อ่ะตีมันให้ตาย
ความสนุกของจำอวดหน้าจอสัปดาห์นี้ขอลาไปก่อน แต่อย่าลืมติดตามสามน้ากันต่อในฉ่อยหน้าม่าน เช้าวันอาทิตย์ตะวันโด่ง เก้าโมงสามสิบนาที
วันนี้จะมาฉ่อยกับเรื่องอะไร
อ่ะเกี่ยวกับเรื่องโควิดนะคุยกันเรื่องโควิดแล้ว
ภาษาอังกฤษหน่อยภาษาอังกฤษหน่อย work from home
พูดมากมันจะเสียเวลามาช่วยแก้ปัญหากันดีกว่าไหม ถ้าบ้านคุณเน็ตไม่มี นี่ซิมฟรีคุณเอาไปใช้ส่วนบ้านคุณแล้วก็คอมพังผมมีเครื่องวางเอาไปใช้ได้เพราะช่วงนี้มีโรคระบาดต้องหยุดเชื้อเพื่อชาติเข้าใจไหม
อ่าเข้าใจแล้วครับบอสพวกเราต้องรอดผมมั่นใจ